ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ Milad Tower นะครับ เป็นหอคอยที่ สูงที่สุดอันดับ 24 ของโลกนะครับ อยู่ที่ Tehran ถ้าไปข้างบนแล้วเนี่ยเราสามารถมองดูวิวใน Tehran เนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะของเมืองเมืองนี้นะครับ เดี๋ยวพอเวลาขึ้นข้างบนแล้วเดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าวิวที่นี่จะสวยขนาดไหนเนาะ ที่ Milad Tower นะครับก็จะมีความสูงอยู่ในระดับที่ ประมาณ 280 เมตรนะครับ จากพื้นนะฮะ ตรงนี้เขาก็จะแบ่งออกเป็น section นะ ก็คือ section แรกก็จะให้ดูวิวนะ section ที่ 2 ก็จะเป็นพวก ธงของพวก ธงชาติของ ประเทศที่เป็นมุสลิมนะครับ ในส่วนที่ 3 เนี่ยเขาก็จะโชว์เกี่ยวกับพวกคนที่เป็นตำนานของอิหร่านเนาะ แล้วเขาก็ขึ้นรูปปั้นนะครับ What is that?
I think he watched me right now. <laughs> I'm <laughs> right. I'm scared of them.
Yeah.
Yeah, he's the
Who's this guy?
Sohrab Sepehri. He's the primary.
อ่า
Yeah, he's the like a writing the song, you know what I mean? Something like that. He's very famous guy.
ถ้าอยากจะดู 360 องศาก็คือต้องเดินวนนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ที่เดียวแล้วก็เห็นทั้ง 360 นะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนชั้นนี้นะครับจะเป็น museum ที่เกี่ยวกับพวก agreement ต่างๆในอิหร่านนะ จุดที่สูงที่สุดของ Milad Tower นะครับ ก็อยู่ที่ 350 เมตรนะครับ จากพื้นขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้นะครับ ก็ ที่นี่นะ ก็จะแบ่งออกเป็นแกลเลอรี่เนาะ ซึ่งมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ถ้ามีโอกาสมาที่นี่ก็ลองมา เยี่ยมดูแล้วกันเนาะที่